บางทีเราทำคอนเทนต์น่ะเรารู้สึกว่าเราไม่มีเรื่องจะพูดแล้วไอเดียตัน มันเป็นเพราะคุณไม่กล้าพูดเรื่องเดิมแค่นั้นเองกลัวว่าแบบเฮ้ยฉันเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วคนดูจะเบื่อไหมฉันพูดเรื่องนี้ไปแล้วจะมาพูดซ้ำก็พูดไปแล้วนี่คนดูเคยดูแล้วจะเบื่อไหมแต่ความเป็นจริงคือเขาไม่ได้มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคลิปแรก คุณไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมาเจอคุณในคลิปไหน ถ้าคุณบอกว่าอ๋อเรื่องนี้นะฉันเคยพูดไปแล้วเมื่อ 40 คลิปที่แล้วนะฮะแล้วถ้าเขามาเจอคุณคลิปนี้ล่ะเขาคงไม่นั่งไถคุณไปร้อยเป็นร้อย200คลิปเพื่อไปเจอคุณพูดเรื่องนั้นหรอกไม่มีทาง เราต้องการให้คนจำได้ ถ้าคุณอยากให้คนจำได้ มันไม่ใช่การแค่จำหน้าเราได้ มันต้องจำได้ว่าอ๋อถ้าเห็นหน้าคนนี้ คนนี้เขาพูดเรื่องวินัยนะอ๋อเห็นหน้าคนนี้ คนนี้พูดเรื่องการเงินอ๋อเห็นหน้าคนนี้ คนนี้เขาพูดเรื่องสุขภาพ เขาพูดเรื่องออมเงิน เขาพูดเรื่องทองคำพูดเรื่องอสังหา พูดเรื่องประกัน คือคุณไม่ต้องกลัวที่จะพูดเรื่องซ้ำๆอาจจะแค่มีการวางกลยุทธ์หน่อยว่าโอเคสมมติฉันอยากจะพูด 5-6 เรื่องเราสลับกันหน่อยเพื่อไม่ให้มันพูดติดกันเรื่องเดิมๆทุกวัน แต่อย่ากลัวจะพูดเรื่องเดิมซ้ำๆขนาดเวลาคุณดูคนอื่นน่ะคุณดูเขาไปคุณไปส่องหน้าโปรไฟล์คุณยังไม่นั่งไถย้อนดูเกิน 5-6 คลิปเลย คุณก็เปลี่ยนไปดูช่องอื่นแล้วถ้าคุณเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว มันไม่ผิดถ้าคุณจะเอาเรื่องเดิมมาพูดซ้ำแค่อัดใหม่พูดใหม่ใช้สคริปต์ใหม่แค่ยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมให้คนเขาพอจะจำได้ว่าอ๋อคนนี้เขาพูดเรื่องประมาณนี้แค่นั้นเอง